มาแล้วครับขบวนตอง5นะ ก็วันนี้มาดักตรงก่อนเข้าท่าพระนะ น่าจะไปสวนกับ76ตรง สถานีท่าพระนะวันนี้76นี่ช้าเยอะนะ ช้า55นาทีนะ76ออกขอนแก่น27นะฮะ ยังไม่เห็นนะเพราะว่าหญ้าบังนะ <laughs> แต่ว่ามองด้วยสายตานี่เห็นแล้วนะแต่ว่าในโทรศัพท์นี่ยังไม่ค่อยเห็น ไปแล้วครับวันนี้ได้ QSY 5234นะทำขบวนมานะครับวันนี้ขบวนตอง5